สถานการณ์น้ำช่วงหน้าฝนในปัจจุบันที่มีฝนตกอย่างต่อเนื่องทำให้เขื่อนเจ้าพระยาต้องปรับปริมาณการระบายน้ำให้เพิ่มสูงขึ้นประกอบกับปริมาณน้ำหลากจากภาคเหนือกำลังไหลลงสู่ภาคกลางหลายจังหวัดในพื้นที่ภาคกลางจึงต้องเฝ้าระวังและคอยติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิด กระทรวงมหาดไทยโดยนายชูชาติหาญสวัสดิ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยในฐานะผู้กำกับดูแลการประปานครหลวงได้เร่งรัดให้กปน.เตรียมแผนรับมือน้ำท่วมเพื่อมิให้ส่งผลกระทบต่อการผลิตและการให้บริการน้ำประปาแก่ประชาชนกว่า 10 ล้านคนในพื้นที่รับผิดชอบคือกรุงเทพมหานคร นนทบุรี และสมุทรปราการ ทั้งนี้กปน.ได้วางแผนก่อสร้างแนวป้องกันน้ำท่วมคลองประปาไว้ทั้งหมด 3 ระยะ ได้แก่แผนป้องกันน้ำท่วมฉุกเฉิน ซึ่งขณะนี้ดำเนินการแล้วเสร็จ 100% เป็นการปรับปรุงแนวคันดินเดิม ริมคลองประปาตลอดทั้งแนวคลองประปาทั้งฝั่งตะวันออกและฝั่งตะวันตก รวมทั้งยกระดับอุปกรณ์ไฟฟ้า สร้างแนวป้องกันรอบโรงงานผลิตน้ำทั้ง 4 แห่ง และสถานีสูบน้ำอีก 12 แห่ง ทำให้มั่นใจได้ว่าหากเกิดวิกฤตอุทกภัยในระดับเดียวกับปี 2554 กปน.ก็ยังสามารถป้องกันคลองประปาและรักษาเสถียรภาพในระบบผลิตน้ำประปาเพื่อให้บริการประชาชนได้อย่างต่อเนื่อง นอกจากการเตรียมการเพื่อรองรับวิกฤตการณ์ด้วยการก่อสร้างแนวป้องกันน้ำท่วมคลองประปาแล้วกปน.ยังจัดเตรียมสารเคมีสำหรับการปรับปรุงคุณภาพน้ำดิบเพื่อเร่งการตกตะกอนคือโพลีอลูมิเนียมคลอไรด์หรือ PAC และคลอรีนสำหรับฆ่าเชื้อโรค รวมทั้งเตรียมปรับระบบการผลิตน้ำประปาให้เหมาะสมกับภาวะน้ำหลาก นอกจากนี้นายเจริญภัสระผู้ว่าการกปน.ยังได้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมและเร่งรัดการก่อสร้างแนวป้องกันน้ำท่วมในระยะที่ 2 และ 3 ด้วยตนเองอย่างต่อเนื่อง ทั้งนี้กปน.ยังคงยึดมั่นดำเนินงานโดยคำนึงถึงประชาชนเป็นหลักตามนโยบายบำบัดทุกข์บำรุงสุขของกระทรวงมหาดไทย